สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม เป็นข่าวของเบนจามิน เซสโก้ครับ เซสโก้ครับกองหน้าของเรดบูลซาบวกจากรายงานของฟาบิโอโรมาโนออกมาระบุว่าเบนจามิน เซสโก้จะยังไม่ตัดสินใจอนาคตของเขา ก่อนช่วงสัปดาห์หน้านะครับ แต่ก็ได้มีการนัดพิจารณาข้อเสนอแนะกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นตัวเบนจามิน เซสโก้ก็จะตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายว่า เขาน่าจะเลือกย้ายไปทีมไหน หรือจะอยู่ต่อกับทางเรดบูลซาบวกต่อไปในซีซั่นหน้า ทั้งนี้โรมาโน่ได้เสริมเอาไว้นะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในการเจรจา หลังจากมีการนัดพบกับเอเย่นต์นักเตะมาแล้วกว่า สอง ครั้ง อย่างไรก็ตามนะครับ นอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วยังมีอีก สอง สโมสรนะครับที่ยังมีการพูดคุยกับนักเตะด้วยเช่นกัน จากรายงานจากสื่อใหญ่อย่าง Sky Sport นะครับกับเรื่องของเบนจามิน เซสโก้ก็ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคนสนใจที่เซ็นสัญญากับกองหน้าวัย สิบเก้า ปีรายนี้อยู่ ถึงแม้ว่าโอกาสคว้าตัวค่อนข้างจะยากนะครับ เนื่องจากเรดบูลซาบวกตั้งค่าตัวไว้สูงกว่าที่แมนยูประเมินไว้เยอะเลยนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปครับผม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม